ปี 2017 ครับพวกเขานั้นโดนยิงประตูจากจุดเริ่มต้นของการเสียบอลของลุค ชอว์ครับซึ่งครั้งนั้นเนี่ยมูรินโญ่แบบเคืองมากครับให้สัมภาษณ์บอกว่าผมไม่เข้าใจครับไม่เข้าใจจริงๆว่าทำไมลุคต้องเป็นนักเตะที่ผมต้องคอยบอกว่าต้องทำอะไรบ้างตลอดเกม 90 นาทีเคยมีคำถามครับว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับมูรินโญ่เป็นอย่างไรลุค ชอว์บอกเขาอาจจะพูดพาดพิงถึงผมอยู่บ่อยครั้งแต่ผมก็ไม่ได้โกรธอะไรนะครับเพราะบางครั้งเนี่ยสิ่งที่เขาพูดมันก็ถูกต้องแต่ลึกๆแล้ว มูรินโญ่ได้ฝากหนึ่งสิ่งที่ช่วยผมได้มากจนกระทั่งถึงวันนี้มันทำให้ผมนั้นเป็นคนที่อยู่กับความจริงและมองคำวิจารณ์ได้ดีขึ้น สนับสนุนโดยบัตรเครดิตกรุงศรีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
Main Stand Stories เรื่องราวกีฬาที่มากกว่าผลการแข่งขัน Footballista by จิตรกร ศรีคำเครือ
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ฟุตบอลลิสต้านะครับกับผมจิตรกร ศรีคำเครือครับและนี่คือเรื่องเล่าจากคนบ้าบอลนะครับฝากกด subscribe ก่อนเลยนะครับให้กับช่องของเรานะครับ Main Stand Thailand ครับผมในทีมของ Manchester United นะครับในช่วงปี 2 ปีหลังเนี่ยต้องยอมรับว่าลุค ชอว์นั้นพัฒนาขึ้นมาอย่างสวยงามมากๆครับเลยเถิดไปถึงในเรื่องของการติดทีมชาติอังกฤษด้วยซ้ำไปนะครับเพียงแต่ว่าถ้าเราย้อนกลับไปไกลหน่อยครับการต่อสู้ของแบ็กซ้ายรายนี้น่าสนใจมากๆครับเพราะมีอุปสรรคทั้งในสนามและนอกสนามอาการบาดเจ็บเรื่องของทัศนคติหรืออะไรต่างๆมากมายแต่สุดท้ายเขาฝ่าฟันมาได้อย่างไรชีวิตของผู้ชายคนนี้นะครับเหมาะสมกับการถูกยกย่องให้เป็นตัวอย่างได้ครับเราย้อนกลับไปในปี 2014 ครับนั่นคือปีที่ลุค ชอว์ย้ายมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งการต่อสู้แย่งชิงลายเซ็นของเขามาเนี่ยถือว่าหนักหน่วงพอสมควรนะครับชอเนี่ยถูกยกย่องมาตั้งแต่สมัยเล่นให้กับเซาท์แฮมป์ตันครับเติบโตมาในชุมชนของนักบุญแดนใต้คาบเกี่ยวในยุคของผู้จัดการทีม 2 คนครับนั่นคือนายเจอร์แอตกินและมาริโอ โปเชติโนซึ่งณเวลาตรงนั้นนะครับฝั่งของยูไนเต็ดก็กำลังมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นครับการเข้ามาของเดวิดมอยส์ที่ถูกยกย่องว่าเป็น chosen one จะเข้ามาแทนที่ของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันไม่เป็นผลเขาโดนปลดออกไปครับยูไนเต็ดเลยต้องการสร้างทีมใหม่ขึ้นมาซึ่งซัมเมอร์ 2014 เนี่ยนะฮะกุนซือที่เข้ามารับงานก็คือหลุยส์ฟานกาลครับแล้วเอ็ดเวิร์ดก็จัดให้เลยนะครับเอ็ดเวิร์ดเนี่ยในฐานะการเป็น CEO ของสโมสรนะครับแสดงศักยภาพด้วยการเข้าไปลุยในตลาดซื้อขายแล้วก็จัดการกล่อมลุค ชอว์เนี่ยเป็นนักเตะใหม่ของยูไนเต็ดได้สำเร็จครับกับวัย 18 ย่าง 19 ปีนะครับแล้วก็ค่าตัวสูงถึง 30 ล้านปอนด์ครับแน่นอนครับพอย้ายเข้ามาเขาถูกวางให้เป็นตัวเลือกอันดับหนึ่งครับในตำแหน่งแบ็กซ้ายเพียงแต่ว่าการเริ่มต้นของหลุยส์ฟานกาลนะครับมันเต็มไปด้วยระบบหรือวิธีเล่นที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาครับซึ่งมันไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่และไอการเปลี่ยนระบบเรื่อยๆแบบนี้นะครับมันก็เลยทำให้ตัวของลุค ชอว์นั้นค่อนข้างจะปรับตัวลำบากจริงๆก็ไม่ใช่แค่ลุค ชอว์คนเดียวนะครับนักเตะเกือบๆทุกๆคนในยูไนเต็ดก็ค่อนข้างจะสับสนพอสมควรซึ่งในมุมมองของผู้จัดการทีมนะฮะหลุยส์ฟานกาลก็มองว่าทุกครั้งที่เวลาลงเล่นครับไม่ว่าจะเป็นในตำแหน่งแบ็กซ้ายหรือวิงแบ็กซ้ายครับชอเหมือนจะมีความเข้าใจในเกม น้อยครับแล้วก็เรื่องของสภาพร่างกายสภาพความฟิตด้วยนะครับมันเลยเป็นเหตุให้ต้องปรับมาเป็นแอชลีย์ยังที่ได้โอกาสบ่อยกว่า ปีแรกของชอก็เป็นไปอย่างที่หลุยส์ฟานกาลบอกไว้นะครับการเล่นไม่ได้ต่อเนื่องเท่าไหร่ผลงานไม่ดีจนกระทั่งถึงซีซั่นถัดมาครับ 2015 ถึง 2016 ฟานกาลเริ่มเจอระบบที่มันลงตัวแล้วก็คือ 4-2-3-1 ลุค ชอว์ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงตั้งแต่ต้นฤดูกาลครับแล้วเขาก็หวังว่าจะยึดตำแหน่งแบบนี้อย่างถาวรและผลงานก็ดีขึ้นตามลำดับครับหลายคนเริ่มมองเห็นแล้วว่าโอ้โหหลุมดำในตำแหน่งแบ็กซ้ายที่เคยเป็นของประทิตเอฟล่ายืนระยะมานับ10 ปีนะฮะลุค ชอว์อาจจะไปถึงตรงจุดนั้นได้ครับเพียงแต่ว่าเปิดซีซั่นไปเป็นแค่ 2 เดือนครับทุกอย่างกำลังดีเลยครับแต่ว่ามันมีจุดเปลี่ยนเกิดขึ้นในเกมแชมเปี้ยนส์ลีกที่แมนยูไนเต็ดนั้นลงสนามเจอกับ PSV Eindhoven ครับชอเข้าปะทะกับทางเอ็กตอร์โมเรโนครับและมันก็กลายเป็นอาการบาดเจ็บที่รุนแรงที่สุดในชีวิตของเขาครับเมื่อผลวินิจฉัยเปิดเผยออกมาบอกว่าขาหัก2ท่อนพักยาวนับปีครับการบาดเจ็บยาวครั้งนั้นครับส่งผลในแง่ลบยิ่งกว่าเดิมครับเวลาผ่านไปถึงแม้ว่าจะกลับมาลงเล่นได้แต่ก็อยู่ในสภาพแบบสนิมเขรอะเลยครับร่างกายยังไม่พร้อมความฟิตก็ยังไม่ได้กลับมาก็แย่งตัวจริงจากแอชลีย์ยังไม่ได้อีกลุค ชอว์บอกว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ย่ำแย่ที่สุดในชีวิตอาชีพการเป็นนักฟุตบอลของเขาครับเขาอยากจะกลับมาแข็งแกร่งเหมือนเดิมอย่างที่เคยเป็นแต่ปัญหาก็คือเขาไม่มีเกมให้ลงสนามมากนักครับจึงตกเป็นตัวสำรองอย่างช่วยไม่ได้ครับแม้ว่าปีนั้นตัวเขาจะอยู่ในชุดคว้าแชมป์ FA คัพก็ตามแต่การมีส่วนร่วมถือว่าน้อยครับซึ่งหลังจากจบซีซั่นนั้นครับหลุยส์ฟันกาลก็อำลาทีมไปความหวังมาอีกครั้งครับว่าเอาล่ะเริ่มต้นกันใหม่เพียงแต่ว่าคนที่เข้ามาแทนครับคือโชเซ่มูรินโญ่แล้วกลายเป็นว่าฝันร้ายหนักกว่าเดิมครับทั้งสองฝ่ายเหมือนแนวความคิดแล้วก็ทัศนคติไม่ค่อยตรงกันเท่าไหร่ครับโชเซ่มูรินโญ่เริ่มต้นวิพากษ์วิจารณ์ลุค ชอว์ตั้งแต่ก่อนเริ่มซีซั่นด้วยซ้ำไปครับในเรื่องของน้ำหนักตัวที่มันมากเกินไปเท่านั้นยังไม่พอครับพอลงเล่นในสนามจริงครับก็มักจะมีจุดผิดพลาดเล่นไม่ดีเล่นไม่ได้ตามเป้าหมายและก็ทำให้ทีมนั้นเสียประตูบ่อยซึ่งมูรินโญ่นั้นออกมาพูดผ่านสื่อด้วยซ้ำไปในเกมที่เสมอกับเอเวอร์ตันครับ 1-1 ในปี 2017 ครับพวกเขานั้นโดนยิงประตูจากจุดเริ่มต้นของการเสียบอลของลุค ชอว์ครับซึ่งครั้งนั้นเนี่ยมูรินโญ่แบบเคืองมากครับให้สัมภาษณ์บอกว่าผมไม่เข้าใจครับไม่เข้าใจจริงๆว่าทำไมลุคต้องเป็นนักเตะที่ผมต้องคอยบอกว่าต้องทำอะไรบ้างตลอดเกม 90 นาทีเขาเหมือนกับคนที่ผมต้องคอยพร่ำบอกพร่ำสอนอยู่ตลอดเวลาไม่งั้นก็จะไม่เดินหน้าเอาจริงๆเนี่ยเขามีปัญหาในเรื่องของเซนส์ฟุตบอลครับเขาควรจะต้องไป reset สมองใหม่ว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงทำไม่ได้ถ้าถามว่าผมต้องการอะไรจากเขาเหรอเขาต้องพร้อมกว่านี้ครับทั้งคุณสมบัติทางร่างกายและเพิ่มเทคนิคการเล่นเข้าไปอีกเขาจะรอให้ผมมาคอยบอกคอยพร่ำสอนตลอดเวลาเนี่ยไม่ได้ผมไม่มีเวลาทั้งวันที่จะต้องมาสอนใครคนใดคนหนึ่งแบบนั้นมันเหมือนเป็นการบ่นแบบอารมณ์แบบเบื่อหน่ายครับเพียงแต่ว่าทีมก็ยังไม่มีแบ็กซ้ายคนใหม่เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นเนี่ยมูรินโญ่เลยต้องใช้ลุค ชอว์อยู่เรื่อยๆครับและมันก็ผ่านพ้นไปแต่ละนัดเนี่ยก็เต็มไปด้วยคำวิจารณ์เหมือนเดิมเหมือนไล่โขกสับไล่ แซะกันแนะกันแหนซึ่งมูรินโญ่นั้นจะพูดผ่านสื่อตลอดมันเป็นการปฏิบัติที่เราอาจจะไม่คุ้นชินเท่าไหร่นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วการเป็นผู้จัดการทีมนะฮะเวลามีปัญหาอะไรควรจะต้องคุยกันในห้องแต่งตัวหรือเป็นรายตัวมากกว่าที่ไม่ให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อแบบนี้2 ปีกว่าในยุคของมูรินโญ่ครับลุค ชอว์ได้รับโอกาสเป็นตัวจริงครับแต่ไม่เคยมีฟอร์มที่อยู่ในระดับน่าพึงพอใจหรือเหมาะสมกับค่าตัว30 ล้านปอนด์เลยปัญหาเดิมก็คือเรื่องความฟิตอาการบาดเจ็บแล้วก็ทัศนคติในการเข้าใจเกมครับจริงๆถ้าเรามองในมุมของโชเซ่มูรินโญ่นะฮะเขาก็เป็นคนประมาณนี้อยู่แล้วครับตรงไปตรงมาชัดเจนและต้องการสิ่งที่มันใกล้เคียงความสมบูรณ์แบบที่สุดครับจากตัวนักเตะของเขานักเตะที่มูรินโญ่ต้องการเนี่ยคือต้องเชื่อใจเขาครับและพร้อมทำหน้าที่ตามคำสั่งจุดนี้คือประเด็นหลักเลยครับและมันก็ทำให้เขานั้นมักจะลงเอยกับหลายๆสโมสรด้วยกันมีปัญหาในห้องแต่งตัวครับคือบางครั้งก็พูดตรงขวานผ่าซากนักเตะอาจจะรับไม่ได้หรือมันดูแบบบั่นทอนจิตใจกันมากเกินไปแต่ถ้ามองในมุมของชอมันก็เป็นอย่างที่มูรินโญ่บอกไว้จริงๆนะเขายังไม่สามารถก้าวมาเป็นแบ็กซ้ายที่ทำผลงานได้ดีอย่างต่อเนื่องได้เกมรับก็มักจะมีการเปิดช่องโหว่ให้กับคู่แข่งเกมรุกก็ประสิทธิภาพยังไม่ได้เต็มร้อยขนาดนั้นซึ่งนักข่าวก็พยายามถามไปเรื่อยครับว่าอย่างลุค ชอเนี่ยคุณพอจะให้คำจำกัดความอย่างไรบ้างถามมูรินโญ่นะฮะแล้วมูรินโญ่ก็บอกว่าจริงๆลุค ชอก็เป็นคนที่มีความกระตือรือร้นเป็นคนที่พร้อมจะเรียนรู้เป็นคนที่อยากจะรู้ว่าตัวเองนั้นมีข้อบกพร่องตรงไหนบ้างจะได้ปรับปรุงแก้ไขเพียงแต่ว่าความคิดในหัวเนี่ยนะฮะมันเต็มไปหมดเลยและเขาเอาออกมาใช้งานแบบเป็นรูปธรรมไม่ได้นะอันดับแรกเนี่ยที่มูรินโญ่แนะนำก็คือต้องเข้าใจตัวเองก่อนครับต้องรู้ว่าทำยังไงที่จะทำให้ตัวเองนั้นฟิตสมบูรณ์ลงเล่นได้อย่างสม่ำเสมอไม่มีอาการบาดเจ็บนั่นแหละครับแต่ถ้าเราตัดพวกอคติออกไปนะครับสิ่งที่มูรินโญ่บอกก็คือมันก็หมายถึงจะพยายามทำให้ลุค ชอนั้นเป็นนักเตะที่ดีขึ้นนั่นแหละครับและสิ่งหนึ่งที่ตัวเขานั้นได้รับโอกาสลงเล่นอยู่เรื่อยก็เพราะว่าไอ้ความเป็นมืออาชีพตรงนี้แหละครับลุค ชอพร้อมรับฟังคำวิจารณ์ครับพยายามทำงานหนักเพื่อแก้ไขตลอดเวลาแล้วสุดท้ายแล้วเขาอาจจะพัฒนาขึ้นมายังไม่เต็มสูบในยุคของมูรินโญ่ก็ตามเพราะว่าตัวของมูรินโญ่นั้นโดนปลดระหว่างกลางซีซั่น 2018 ถึง 2019 ครับแต่อย่างน้อยครับไอ้การจ้ำจี้จ้ำไชการต่อว่าการดุด่าตรงนี้มันคือแรงผลักดันชิ้นสำคัญครับที่ทำให้ตัวของชอนั้นเดินไปข้างหน้าได้เคยมีคำถามครับว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับมูรินโญ่เป็นอย่างไรลุค ชอบอกมันอธิบายยากมันมีความรู้สึกหลายๆอย่างผสมปนเปกันไปเขาอาจจะพูดพาดพิงถึงผมอยู่บ่อยครั้งแต่ผมก็ไม่ได้โกรธอะไรนะครับเพราะบางครั้งเนี่ยสิ่งที่เขาพูดมันก็ถูกต้องซึ่งผมก็เชื่อว่าหลายๆคนคิดเห็นเหมือนกันผมและเขาอาจจะไม่ได้มีความสัมพันธ์ที่ดีที่สุดหรอกครับใครๆก็มองออกทั้งนั้นแหละแต่ลึกๆแล้ว มูรินโญ่ได้ฝากหนึ่งสิ่งที่ช่วยผมได้มากจนกระทั่งถึงวันนี้นั่นคือการทำให้ผมนั้นเป็นคนที่มีสภาพจิตใจที่แข็งแกร่งขึ้นครับมันทำให้ผมนั้นเป็นคนที่อยู่กับความจริงและมองคำวิจารณ์ได้ดีขึ้นนี่คือการเรียนรู้ครั้งสำคัญของผม ภายใต้การเป็นลูกทีมของมูรินโญ่และลุค ชอว์ก็ค่อยๆเปลี่ยนไปทีละเล็กทีละน้อยครับเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นจริงๆจากคนที่เคยถูก drop ในเรื่องปัญหาความฟิตหรือในเรื่องของพฤติกรรมบ้างซึ่งบางครั้งเนี่ยไม่ค่อยตรงเวลาไม่ค่อยมีระเบียบวินัยก็เปลี่ยนไปครับโอเคครับมันอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับผลงานในสนามแต่ไอรายละเอียดปลีกย่อยเหล่านี้แหละครับมันบ่งบอกว่าลุค ชอว์นั้นพยายามอยู่ครับพยายามจะทำให้ตัวเองนั้นพัฒนาขึ้นหลังจากหมดยุคของมูรินโญ่ครับแมนยูไนเต็ดก็แต่งตั้งโอเลกุนาโซชาเข้ามานะฮะในช่วงปลายปี 2018 ก่อนที่จะมีการเซ็นถาวรในเดือนมีนาคม 2019 ครับแล้วก็ในยุคของโซชาเนี่ยแหละครับลุค ชอว์ก็เหมือนกลับมาเกิดใหม่อีกครั้งหนึ่งสิ่งที่มันแตกต่างก็คือโอเลกุนาโซชานั้นทำให้นักเตะในทีมรู้สึกเชื่อมั่นในตัวเขาและพร้อมจะทำตามอย่างน้อยๆในช่วงแรกๆก็ถือว่าผลงานดีมากๆครับแมนยูไนเต็ดกลับมาเล่นสนุกมากขึ้นแม้ว่ายังไปไม่ถึงแชมป์ก็ตามโซชาชอบพูดคุยกับลูกทีมครับใช้เวลาร่วมกับลูกทีมมากขึ้นไม่ใช่เพียงแค่ในสนามซ้อมเท่านั้นโอเคครับในเรื่องของศาสตร์ลูกหนังเนี่ยนะฮะเขาอาจจะเทียบทั้งมูรินโญ่หรือหลุยส์ฟานกาลไม่ได้ครับแต่การซื้อใจซึ่งกันและกันเนี่ยเป็นไปได้ดีครับลุค ชอว์บอกว่าคล้ายๆกับตอนที่เขาอยู่เซาแธมป์ตันครับโดยเฉพาะในการทำทีมของมาริโซโปเชติโน่เขาเปรียบเทียบแบบนี้นะครับว่าตอนที่เขาอยู่เซาแธมป์ตันเนี่ยโปเชติโน่เนี่ยเป็นคนที่ดูแลเขาตลอดเวลามีความสัมพันธ์ที่ดีกับเขาแล้วก็อยากให้เขานั้นเป็นนักเตะที่ดีขึ้นจริงๆคือการดูแลเนี่ยมันมากกว่าการเป็นเจ้านายกับลูกน้องครับแต่มันเหมือนตัวเขาเนี่ยเป็นลูกของพอชเลยลุค ชอว์บอกต่อนะครับว่าพอชเนี่ยทำให้ผมรู้สึกว่าผมเก่งที่สุดครับหลังจบเกมเราก็จะมานั่งดูวิดีโอย้อนดูครับว่า มันมีจุดไหนที่มันผิดพลาดบ้างแล้วเขาก็จะบอกผมว่าเกมหน้านายควรจะทำให้ดีกว่านี้แก้ไขกันไปแล้วเป็นการทำงานแบบพร้อมๆกันครับเขาชอบแบบนั้นครับเพราะสิ่งที่พอชแสดงออกมาเนี่ยคือสิ่งที่เขาต้องการก็คืออยากให้ตัวเองนั้นเป็นนักเตะที่ดีขึ้นจริงๆซึ่งในยุคของโซชาเนี่ยมันคล้ายกันแบบนั้นเลยครับต่อให้จะไร้ความสำเร็จแต่ความสัมพันธ์นั้นดีครับแล้วเขาก็ได้รับความไว้วางใจให้เป็นแบ็กซ้ายตัวจริงอย่างถาวรลุค ชอว์พูดถึงโซชาอย่างไรบ้างเขาบอกว่านี่คือคนที่ reboot อาชีพการค้าแข้งของผมอย่างแท้จริงครับเขาช่วยผมมากทั้งในและนอกสนามเขามีวิธีจัดการกับผู้เล่นรู้ว่าพวกเราต้องการอะไรผมยอมรับนะว่า 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยผมอาจจะไม่ได้ว่าเก่งกาจหรือ top form ขนาดนั้นมันเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากเลยล่ะแต่ว่าในยุคของโซชาเนี่ยเขาช่วยผมไว้ได้จริงๆเขาเชื่อมั่นในตัวผมและเขาก็พูดทุกอย่างที่เขาอยากให้ผมทำเสมอเมื่อผู้จัดการทีมไว้ใจคุณในฐานะผู้เล่นคนหนึ่งคุณก็พร้อมจะสู้ตายเพื่อเขาเหมือนกันผมบอกเลยว่าผมอยากจะเป็นนักเตะที่ดีขึ้นสำหรับเขาฤดูกาล 2020 ถึง 2021 ถือว่าเป็นปีทองเลยครับเขากลายเป็นฟูลแบ็กที่สมบูรณ์แบบมากขึ้นครับเกมรับการปะทะก็ดีขึ้นมีแอสซิสต์โผล่เข้ามาเรื่อยๆเกมรุกก็ช่วยเติมเกมได้อย่างสนุกสนานและแนวความคิดหรือว่าทัศนคติก็ดีขึ้นครับจิตใจเกินร้อยไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆแล้วพร้อมแก้ไขข้อผิดพลาดของตัวเองอยู่เสมอจริงๆมันน่าจะจบได้สวยงามกว่านี้นะครับถ้าแมนยูไนเต็ดนั้นคว้าแชมป์ยูโรปาลีกได้แต่ปรากฏว่าไปแพ้จุดโทษต่อบียาร์เรอัลครับรวมถึงในเกมทีมชาติด้วยครับที่อังกฤษไปถึงนัดชิงชนะเลิศแล้วลุค ชอว์ยิงประตูในนัดชิงด้วยเนี่ยแต่ว่าสุดท้ายก็ไปไม่ถึงฝันครับแพ้กับอิตาลีย้อนกลับมาถึงตรงนี้นะครับโชเซ่ มูรินโญ่ซึ่งเป็น หนึ่งใน commentator ของรายการศึกยูโร 2020 เมื่อกลางปีที่ผ่านมา ยังยอมรับเลยครับว่าโอ้โหลุค ชอว์ดีขึ้นจริงๆ เขาบอกว่าอาจจะมีหลายคนที่คิดว่าผมอ่ะไม่ชอบลุค ชอว์แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ครับ นี่คือทัวร์นาเมนต์ที่เหลือเชื่อมากสำหรับตัวของลุค ชอว์เกมรับไม่มีผิดพลาดเลย เล่นได้อย่างแข็งแกร่ง มีพัฒนาการที่ดีต่อเนื่อง สิ่งใดๆที่ผมเคยวิจารณ์เขาเนี่ยนะถึงวันนี้เนี่ยมันเปลี่ยนไปหมดแล้ว นี่คือคนที่มีแนวทางการพัฒนามากขึ้นสุดๆ ยอดเยี่ยมไปเลยสำหรับลุค ชอว์นี่คือผลในแง่บวกที่มันเกิดขึ้นครับในวันที่ลุค ชอว์นั้นโดนมูรินโญ่วิจารณ์จะให้พึงพอใจมันคงเป็นไปไม่ได้หรอกครับมันเหมือนกับว่าเฮ้ยทำไมต้องมาจ้องเล่นงานเขาอยู่ตลอดเวลา หรือคำวิจารณ์จากบรรดาผู้สารกรณีอีกหลายๆคนก็มองว่าเขาดูไม่ได้เรื่องหรืออาจจะไม่ค่อย work เท่าไหร่ แต่สุดท้ายผลงานในซีซั่นที่แล้วมันบ่งบอกครับว่า ไม่ว่าคุณจะทำบทบาทหรืออยู่ในหน้าที่อะไรนะครับ แค่ยอมรับในสิ่งที่มันเกิดขึ้น แก้ไขข้อผิดพลาด พัฒนาตัวเองให้มันดีขึ้นทุกๆวันครับ แล้วก็ใช้ผลงานเนี่ยนะครับเป็นตัวพูดแทน นี่คือวิธีที่ทำให้ลุค ชอว์นั้นกลับมาเป็นคนที่ได้รับคำชื่นชมอีกครั้งครับ แม้ว่าซีซั่นนี้นะครับมันอาจจะมีช่วงเวลาที่ยากลำบากอีกแล้วครับ เพราะว่าแม้แต่มีการเปลี่ยนแปลงตัวกุนซือครับโอเลกุน่าโซชาโดนปลดออกไป แล้วก็ผลงานของทีมมันก็ลุ่มลุ่มดอนดอนๆนะครับแต่การต่อสู้ของลุค ชอว์ในรอบ 3-4 ปีที่ผ่านมาต้องยอมรับครับว่าหัวจิตหัวใจนั้นแกร่งเหลือเกิน ซึ่งถ้ามองจากมุมของแฟนบอลยูไนเต็ดนะครับเป็นอีกหนึ่งคนครับที่สมควรได้รับความเคารพ และมันก็คงจะดีครับ ถ้าคุณได้ไปดูนักเตะที่มีแนวความคิดแบบนี้ ตัวเป็นตัวจริงๆ อยู่ในสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดซึ่งวันนี้เนี่ยมีตัวช่วยมาบอกครับสำหรับแฟนผีเลยนะครับ จะมีอะไรคู่ควรไปมากกว่าบัตรเครดิตกรุงศรีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับนี่คือบัตรเครดิตบัตรเดียวครับที่ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ของคนยุคนี้ครับไม่ใช่เพียงแค่ใช้แทนเงินสดได้เท่านั้นนะครับแต่ยังมีสิทธิพิเศษและโปรโมชั่นสามารถสานฝันให้แฟนบอลปีศาจแดงทุกคนด้วยครับเพราะทุกครั้งที่คุณใช้บัตรนี้ครับในวันที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดลงแข่งเนี่ยรับแต้มสะสมได้เพิ่มถึง 2 เท่านะครับแต่ถ้าในเกมนั้นครับแมนเต็ดชนะนะครับในเกมปกตินะครับรับแต้มสะสมเพิ่มถึง 4 เท่า และถ้าชนะในเกมใหญ่ครับรับแต้มสะสมเพิ่มไปเลยครับ 8 เท่าครับแต้มเหล่านี้ครับคุณสามารถสะสมเพื่อเอาไปใช้แลกซื้อของที่ระลึกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในแบบ Limited Edition ได้อีกด้วยนะครับและนอกจากนี้นะครับยังสานฝันสำหรับใครที่มีความฝันว่าอยากจะไปเยือนโอลด์แทรฟฟอร์ดสักครั้งหนึ่ง บัตรนี้ก็ช่วยได้ครับ โดยสามารถแบ่งชำระ 0% ได้นานถึง 6 เดือนครับ หากสนใจอยากจะจับจองบัตรที่ตอบโจทย์ครบทุกไลฟ์สไตล์ของแฟนบอลปีศาจแดงนะครับ รีบติดต่อเลยครับ คลิกเพื่อสมัครบัตรได้เลยครับที่ลิงก์ข้างล่างนี้ครับ หรือว่าติดต่อหมายเลขโทรศัพท์นะครับ 02 646 3555 ครับ นี่คือสายด่วนบัตรกรุงศรีอยุธยาตลอด 24 ชั่วโมงครับ หวังว่าความฝันของแฟนผีทุกคนจะเป็นจริงนะครับคอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้ครับ รู้สึกยังไงบ้างกับคอนเทนต์นี้ จัดให้สำหรับสาวกปีศาจแดงเลยนะครับ ขอบคุณมาก ๆ ครับสำหรับการติดตามนะครับ ใครยังไม่ได้กด subscribe ฝากไว้ด้วยนะครับ กับ Main Stand Thailand ของเราครับ ส่วนช่องทางอื่นๆครับ นอกจาก YouTube แล้วยังมี Facebook Twitter Instagram รวมถึงช่องทางใน podcast ด้วยนะครับ SoundCloud Spotify Apple Podcast เพียงแค่ search คำว่า Main Stand ครับ วันนี้ขอบคุณมาก ๆ ครับ สวัสดีครับ